วิธีการลงทะเบียน ETA UK สำหรับคนที่ไม่ต้องขอวีซ่าทำทางมือถือ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าออฟไม่สามารถทำตัวอย่างผ่านแอปมือถือของจริงให้เพื่อนๆดูได้ เพราะว่าเราต้องมีพาสปอร์ตของประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่า ซึ่งไทยต้องขอวีซ่าใช่ไหมออฟมีแต่พาสปอร์ตไทย 2 ก็คือต้องมีการสแกนใบหน้า แล้วก็ต้องมีการจ่ายเงินจริงทางออนไลน์ แต่ว่าเรามีตัวอย่างที่เรียกว่าใกล้เคียงกับทำเองทางมือถือมาฝาก ดูตรงนี้แล้วทำเป็นแน่นอน ก่อนอื่นนะ เราจะดูข้อมูลได้ที่ไหน ก็เข้า Google พิมพ์คำว่า UK เว้นวรรค ETA แล้วก็เป็นเว็บเนี่ย gov.uk นะ เว็บอื่นไม่ใช่นะ เว็บอื่นนี่โฆษณานะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วทีนี้อ๊อฟจะให้ดูหลักฐานยืนยันก่อนว่า ณ วันที่พูดนะทำได้ทางมือถือเท่านั้นจริงๆสำหรับเพื่อนๆที่มีพาสปอร์ตต่างชาติ เพราะว่าพาสปอร์ตไทยเนี่ยต้องขอวีซ่า ฉะนั้นไม่ต้องลงทะเบียนนะ คนขอวีซ่าไม่ต้องลงทะเบียน คนที่ต้องลงทะเบียนคือคนที่ไม่ต้องขอวีซ่า แล้วเรามาดูว่ากลุ่มที่ไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยมีใครที่เข้าข่ายบ้าง ตรงหน้าเนี้ยเขาบอกว่าหนทางที่ง่ายที่สุดก็คือทำทางแอป เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งก็จริงๆก็หน้าตาอย่างนี้แหละพิมพ์ UK ETA ไปนั่นแหละ แต่ตรงแถบสีเหลืองเนี่ย แอปเนี่ยมันไม่ปรากฏสำหรับมือถือของฉัน โหลดแอปไม่ได้ทำไม่ได้บนมือถือ หรือฉันไม่มีมือถือหรืออะไรเงี้ยจะทำยังไง เขาก็บอกว่าคุณก็ไปถามเพื่อน หรือสมาชิกครอบครัวว่าใช้ของเขาได้ไหม มันไม่มีข้อมูลอะไรบันทึกเอาไว้ในแอปหรอกนะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ย คือสรุปว่า ก็ถามว่าถ้าไม่มีมือถือหรือแอปมันลงบนมือถือฉันไม่ได้ทำไง ก็ไปหาของคนอื่น ฉะนั้นก็เป็นการยืนยันว่าทำทางเว็บไซต์ไม่ได้ ครับ ก็เลยทำทางมือถือเท่านั้น เราก็เข้า Play Store ถ้าเป็น Android หรือเข้า App Store ถ้าเป็น Apple ก็พิมพ์เนี่ย UK ETA แล้วก็เป็นไอคอนรูปนี้เท่านั้นนะ ไอคอนรูปอื่นก็อาจจะเป็นโฆษณาอะไรอีกตามเคยนะ ต้องเป็นไอคอนรูปนี้ แล้วก็โหลดมาแล้วคือเนี่ยหน้าจอมันก็ฟ้าๆแบบเนี้ย ก็ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะ มีรูปมงกุฎของ UK อยู่ด้วยเนี่ย ถึงจะเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ออฟก็กดลิงก์มาจากที่ออฟค้น Google ให้ดูลิงก์เนี่ย Apply for an Electronic Travel Authorization วงเล็บ ETA เนี่ย ก็คือจะบอกว่าใครบ้างที่ต้องทำนะ ก็ confirm ไปแล้วว่าคนที่ขอวีซ่าก็พาสปอร์ตไทยอ่ะก็ต้องขอวีซ่าทุกคนที่จะไป UK ใช่ไหม คนขอวีซ่าไม่ต้องลงทะเบียนนะ จุดประสงค์ของเขาคือเขาอยากจะได้ข้อมูลของคนที่ไม่ต้องขอวีซ่า ประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่าก็ส่วนใหญ่ฝรั่งด้วยกันใช่ไหมหรือเพื่อนๆที่ไปได้พาสปอร์ตต่างชาติแล้วเนี่ย เวลาไป UK ทีไรก็คือยื่นแค่พาสปอร์ตจบ เขาไม่มีข้อมูลอะไรมากนะ ก็คือเขาต้องการข้อมูล นะ คนขอวีซ่าเขามีข้อมูลอยู่แล้วเขาไม่ต้องไง แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรไปเยอะแยะแล้ว ครับก็เลื่อนลงมาตรงเนี้ย who can get an ETA ก็จิ้มเข้าไปเนี่ยคลิก if you can apply for an ETA แต่ว่าเรามาดูก่อน who does not need an ETA ใครบ้างที่ไม่ต้องการไม่ต้องทำ ETA ไม่ต้องลงทะเบียน คุณไม่จำเป็นต้องมี ETA ถ้า คุณมีวีซ่านี่ไงแค่อันนี้จบแล้ว หรือคุณมีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่หรือทำงานหรือเรียนใน UK ก็คือคนที่อยู่ใน UK อยู่แล้วทำงานเรียนหรือได้สิทธิ์พักอาศัยก็ไม่ต้อง แล้วก็อื่นๆมาดูในนี้อ่านในคุณเป็น citizen ของ British หรือ Irish ก็ไม่ต้อง ส่วนคนที่ต้อง ก็คือกดต่อไปณวันที่พูดเนี่ยยังใช้ไม่ครบถ้วน ฉะนั้นเราต้องมาเช็คดูในนี้ ประเทศพวกเนี้ยที่แน่ๆเลยเนี่ย พวกเนี้ยไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหมเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยไม่ต้อง แล้วก็เอาแค่บางอันนะ แคนาดาเนี่ยต้อง ก็คือพวกคนพวกเนี้ยที่ต้องลงทะเบียน UK ETA ทั้งหมด Japan เนี่ย มาเลเซีย เม็กซิโก นิวซีแลนด์ แล้วก็สิงคโปร์ เกาหลีใต้ อเมริกาเนี่ย แล้วก็หลัง 2 เมษา ถ้าใครมาดูคลิปนี้ทีหลัง ก็พวกที่เพิ่มเติมมาก็คือพวกยุโรปทั้งหมด ก็ต้องลงทะเบียน UK ETA ครับ เพราะว่าอันนี้เราพูดตอนวันที่ 19 มีนายังไม่ถึงไง ถ้า 2 เมษายนเป็นต้นไปก็ยุโรปทั้งหมดเยอะแยะเนี่ยก็ต้องลงทะเบียน UK ETA ครับ แล้วก็ขอตัดมาอีกหน้าหนึ่ง เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนะ อันนี้คือวิธีการลงทะเบียน UK ETA ละ อย่างที่บอกคือเราจะต้องโหลดแอปมา ก็ชื่อนี้แหละ UK ETA เนี่ยโหลดมาลงมือถือเรา สิ่งที่ต้องเตรียม ก็จะเป็นพาสปอร์ต ไม่ใช่ถ่ายรูปพาสปอร์ตไว้ ก็คือต้องเอาพาสปอร์ตมาใช้แอปเนี่ยมันสแกนเลย แล้วก็อีเมลเพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยจ่ายเงินแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เวลา 3 วัน แล้วก็จะส่งผลมาทางอีเมล แล้วก็บัตรต่างๆที่ไว้ใช้จ่ายเงิน บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือแอปจ่ายเงินบางอย่าง Google Pay Apple Pay อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แอปนี้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วก็คงใช้ได้ทุกเวอร์ชันมือถืออยู่แล้วแหละ ถ้าไม่ได้เก่าเกินไป ก็ตามสเปคตรงเนี้ย แล้วก็ ทำให้คนอื่นได้ไหม ทำได้วงเล็บ ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆคุณ <laughs> ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันต้องสแกนหน้าไง <laughs> ถ้าให้คนอื่นทำให้ก็คือเนี่ยนั่งข้างๆกันเนี่ย โอเค จิ้มจิ้มจิ้มเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะ ให้คนที่ทำไม่เป็นอ่ะสแกนหน้าไป ต่อให้คนอื่นทำให้เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆกัน แล้วมันมีลิงก์เนี่ยเขาลืมเอาออกไง ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันล่ะเนี่ย ตามที่ไฮไลท์ไว้เนี่ย ให้จิ้มลิงก์ apply ออนไลน์ก็ได้ พอกดไปปุ๊บก็เนี่ยหน้าเนี้ยให้ดูไปแล้วนี่ไง เนี่ยรูปเนี้ยจำได้ไหมตั้งแต่แรกเนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องมือถืออะไรประมาณเนี้ยที่พูดไปแล้ว ก็คือสรุปว่าทำทางแอป UK ETA ทางมือถืออย่างเดียวทำทางเว็บไซต์ไม่ได้ ครับก็เอามาตามขั้นตอน ก็คือต้องมีพาสปอร์ตอยู่กับตัว อ๋อ ต้องถ่ายรูปพาสปอร์ตก่อน Take photo of your passport ต้องให้มันดูชัดๆหน่อย เขาก็มีรูปเนี่ยเนี่ยถืออย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายอ่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบถ่ายไม่เป็นไงไปถ่ายซะไกลเลย ถ่ายซะเอียงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือแบบนี้ละกัน แล้วก็ถ้าพาสปอร์ตของคุณมีสัญลักษณ์นี้ ซึ่งพาสปอร์ตไทยรู้สึกจะไม่มีนะ <laughs> เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละ ก็เนี่ยพาสปอร์ตของประเทศฝรั่งทั้งหลายก็น่าจะมีสัญลักษณ์นี้อยู่ เขาก็จะมีระบบสแกน เนี่ยเอามือถือไปแปะอยู่บนปกพาสปอร์ตเนี่ยก็จะสแกนได้ หรือถ้าเป็นพาสปอร์ตอเมริกา คือถ้าพาสปอร์ตยุโรปด้วยกันคงเอาไปวางบนปกได้แบบรูปเมื่อกี้นั่นแหละ แต่พาสปอร์ตอเมริกาก็เปิดเล่มขึ้นมาก่อนเนี่ย ถ้าเกิดสแกนด้านหน้าพาสปอร์ตมันไม่ work ก็เนี่ยเปิดพาสปอร์ตมาเสร็จแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปแปะ วางมือถือด้านในของปกหลังพาสปอร์ต อ๋อไม่ใช่ปกหน้านะ เบอร์26นี้ประมาณหน้า26ป่ะ แสดงว่าปกหลังจริงๆ ถ้าเป็นพาสปอร์ตอเมริกานะ ก็เอาเป็นว่าพาสปอร์ตไหนก็แล้วแต่ ถ้าวางบนปกแล้วสแกนไม่ได้ก็ไปด้านหลังปกข้างใน ครับ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มนะเขาแค่บอกไว้ก่อน ถ้าพาสปอร์ตคุณไม่มีสัญลักษณ์อะไรพวกนี้เลยก็ยังได้อยู่ แต่ว่าจะใช้เวลาหน่อย แล้วก็สแกนหน้า แล้วก็ต้องถ่ายรูปตัวเองด้วย แล้วก็ต้องการข้อมูลพวกนี้ ที่อยู่อาชีพ ประวัติอาชญากรรม ก็น่าจะแค่ถามตอบใช่ไม่ใช่เฉยๆนั่นแหละ แล้วก็สัญชาติอื่น ถ้าเกิดว่ามีหลายสัญชาติ แต่ถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่า 18 ก็ต้องมีข้อมูลของผู้ปกครองด้วย แล้วก็มีการจ่ายเงินในแอปประมาณ 10 ปอนด์ แล้วก็เราจะได้อีเมล confirm หลังจากที่ได้กดส่งแล้ว ฉะนั้นต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้อง แล้วจะได้ตัว ETA นี้เมื่อไหร่ก็คือภายใน 3 วันทำการ ฉะนั้นก็ตัดเสาร์อาทิตย์ออกไปได้ ถ้าเกิดมันเกิน 3 วันทำการก็มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะได้ภายใน 3 วัน ครับก็ตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยนะ จริงๆ แค่ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆบางคนก็คงจะไปทำเองได้แล้วแหละสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นอยากดูต่อก็ตรงนี้ อันนี้เอามาจากอีกเว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ อันนี้คือหน้าจอมือถือเลย หลังจากเราโหลดมา ก็จะเป็นหน้าจอฟ้าๆแบบนี้ แล้วก็มีลูกศรทางขวาใช่ไหมก็กดไปต่อ ก็คือหน้า 1 หน้า 2 เขาก็บอกว่าเราต้องมีอะไร ซึ่งบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ มีพาสปอร์ต มีอีเมล มีบัตรที่ไว้จ่ายเงิน แล้วก็ตอนนี้จะเริ่มแล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าเราต้องมีการถ่ายรูป เรากด continue กันไป แล้วก็จะตัดมาที่หน้าจอนี้ apply for an eta ก็คือ eta จะมีอายุได้ 2 ปี หรือจนกว่าพาสปอร์ตของคุณจะหมดอายุ แล้วแต่ว่าอันไหนหมดก่อน ถ้าพาสปอร์ตใกล้หมดอายุแล้วมันก็จะหมดไปพร้อมพาสปอร์ตของเรา แล้วก็สามารถไป UK ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เพราะเราไม่ต้องขอวีซ่านี่ใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีค่าใช้จ่าย 10 ปอนด์ ต้องระวังถ้าเข้าแอปมาแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆสัก 30 นาที ก็จะหลุดออกจากระบบ ก็กดปุ่ม Start สีเขียวนี้ ครับแล้วก็ยอมรับข้อตกลง เนี่ยปุ่มสีเขียว agree and continue ก็อย่างที่บอกนะออฟทำตัวอย่างของจริงไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีพาสปอร์ตของประเทศไฮไฮไงออฟไม่มีไง <laughs> แล้วก็สแกนหน้าอีกต่างหาก ตรงนี้ก็จะต้องใส่อีเมลก็ใส่ไป แล้วก็กด continue สีเขียว ตรงนี้พอใส่อีเมล เนี่ยหน้านี้เราใส่อีเมลใช่ไหมแล้วเขาจะให้เราไปเช็คอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้ ซึ่งหน้าตาอีเมลก็คือจะเป็นแบบนี้ เป็นตัวเลขอะที่อยู่ในอีเมลของเรา ซึ่งจะหมดอายุภายใน 10 นาที ฉะนั้นเราก็เอาตัวเลขนั้นอะในอีเมลของเราอะเอามาเติม เนี่ยหัวข้อก็ your ETA security code แล้วก็เอาตัวเลขมาเติม ตัวเลข 6 ตัวเอามาใส่ในนี้ ตัวเลขที่อยู่ในอีเมล เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่ country code ก่อนอยู่ประเทศอะไร แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ continue แล้วพาสปอร์ตของคุณมี biometric chip ไหม ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้ ก็ดูปกของพาสปอร์ตอ่ะ ปกหน้าสุดอ่ะ ว่ามันมีรูปนี้ไหม ปกข้างนอกอ่ะถ้า yes ถ้าพาสปอร์ตของเราใส่ปลอกอะไรเอาไว้ ใส่ปกใส่ปลอกอะไรเอาออกให้หมด ก็คือเป็นพาสปอร์ตเปล่าๆเฉยๆเลย ห้ามมีอะไรปกคลุม ขึ้นสัญลักษณ์ ready to scan นี้ก่อน แล้วก็เอามือถือวางไว้บนปกพาสปอร์ต หมายถึงว่าพาสปอร์ตนั้นต้องมีรูปชิปอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะ เอาวางแปะไว้ก่อนจนกว่ามันจะขึ้นว่า accept หรือ deny accept ก็คือโอเคเรียบร้อยจบ ถ้า deny ก็คือไม่ได้ทำใหม่ ถ้าเกิดว่ามันไม่สำเร็จขึ้นว่า chip not found ก็ให้ลองใหม่ ให้แน่ใจว่ามีใส่ปลอกหุ้มอะไรบนเล่มพาสปอร์ตไว้ไหม ถ้ามีก็เอาออก แล้วก็พาสปอร์ตนี่ปิดสนิทไหม ก็คือให้มันปิดสนิทตามรูปเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มือถือได้สัมผัสบนปกพาสปอร์ตแล้วแน่ๆ หรือถ้าไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนไปใช้มือถือเครื่องอื่น ก็ต้องไปโหลดแอปใหม่อะ ถ้าเกิดว่าทำแบบเมื่อกี้แล้วก็ยังไม่ได้อีก ก็กด skip ได้นะ เนี่ยปุ่ม skip อยู่ข้างล่างเนี่ยคือ try again ก็คือทำใหม่ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ skip ก็คือข้ามไปก่อนได้อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าโอเคแล้วสแกนผ่านขึ้นมาอ่ะก็จะมีข้อมูลของเราโผล่ขึ้นมา ก็ตรวจสอบความถูกต้อง เสร็จแล้วก็กด confirm แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กด skip ผ่านข้ามไปก็จะมาที่สแกนหน้าเลย ก็ไม่แน่ใจนะเขาไม่มีรูปว่าต้องกรอกอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็น่าจะต้องอัปโหลด เพราะว่ามันมีรูปตัวอย่างให้ถ่ายที่เอาพูดไปก่อนนั้นเนี่ยให้ถ่ายรูปพาสปอร์ตตัวเองไปแล้วใช่ไหมเออมันน่าจะให้อัปโหลดอันนั้นนั่นแหละ ไม่งั้นก็ให้เรากรอกเอง จะข้ามไปได้ไงยังไม่ได้ถ่ายเลย แล้วก็อันนี้สแกนหน้า แล้วก็กด scan face หลังจากที่สแกนหน้าแล้วก็ต้องถ่ายรูปตัวเองอีกรอบหนึ่ง มีคำว่า take your photo แล้วก็คลิก continue ก็ถ่ายรูปตัวเอง ตัวอย่างว่าประมาณไหน ฉากหลังเป็นสีว่างๆเลย ห้ามมีเงา หรือห้ามมีตัวประกอบ อย่างเช่นรูปนี้นี่มีต้นไม้อยู่ข้างหลังไม่ได้ ต้องเป็น background แบบจะไม่ขาวก็ได้นะเนี่ยมันเทาใช่ไหมก็คือเป็นสีโล่งๆเลย หรืออย่างรูปทางขวานี่ก็มีเงาอยู่ก็ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดเรียบร้อยก็คือต่อไปก็เป็นกรอกข้อมูลแล้วใส่ที่อยู่ ถนนเมืองรหัสไปรษณีย์ประเทศ แล้วก็ continue แล้วก็ต่อมาก็สัญชาติซึ่งมันมากับตอนสแกนพาสปอร์ตอยู่แล้ว ถ้ามีหลายสัญชาติก็บวก add other nationality แล้วก็เรื่องงานคุณทำงานหรือไม่ได้ทำงาน แล้วก็คุณเคยมีเรื่องของอาชญากรรมอะไรในประเทศอื่น คือทุกประเทศเลยอ่ะเคยมีไหม ใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็พวกคำถามพวกนี้ก็อ่านก่อนแล้วก็ตอบตามความจริง ก็กด yes no ไปเรื่อยๆ แล้วก็ continue แล้วก็อันนี้คือสรุปคำตอบที่เราได้กรอกไป ก็ถามนิดเดียวเองนะ แล้วก็ declaration ก็คือให้อ่านก่อน ก็จะแจ้งว่าอาจจะมีการปฏิเสธได้นะ ถ้ามีอะไรผิดปกติแล้วก็ continue to payment แล้วก็ต้องเลือกว่าคุณตอนนี้อยู่ประเทศอะไร แล้วก็อันนี้ก็คือแจ้งล่วงหน้าว่าค่าลงทะเบียนเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่ ตามรูปก็ 13.16 US แต่ค่าเงินก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โอเค จ่ายเงินไปจบ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้สีเขียวๆ application submitted แล้วก็มี reference number ด้วยก็คือจะส่งไปที่อีเมลอยู่แล้ว ไม่ต้องจด แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 3 วันทำการใช่ไหมไม่นับเสาร์อาทิตย์ ฉะนั้นอีเมลก็จะเป็นหัวข้อประมาณเนี้ย อันนี้คืออีเมลหลังจ่ายเงินก่อน ยังไม่ใช่แจ้งผล จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็มี reference number เฉยๆ แล้วก็พอ ETA ผ่านเนี่ย when ETA approve ก็จะเป็นอีเมลหัวข้อว่า ETA application approve ก็คือจะรู้ผลทางอีเมลนะ เขาก็บอกว่าพอลงทะเบียนเสร็จคุณลบแอปนี้ทิ้งไปได้เลย เพราะว่าใช้อีเมลอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับแอปแล้ว <laughs> มีเพื่อลงทะเบียนอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้มีเพื่อแจ้งผล ตอนแรกนึกว่าผ่านแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะเป็น QR ให้ไปยิงอะไรเงี้ยเปล่า คุณไม่ต้องปริ้นเขาบอก คุณไม่ต้องปริ้นคุณแค่มีพาสปอร์ตตอนที่ผ่านตม.เท่านั้น ไม่ต้องโชว์ด้วยซ้ำอีเมลส่งมาไม่ต้องโชว์แค่เก็บไว้ ตอนผ่านตม.ก็ยื่นพาสปอร์ตเหมือนเดิม ลงทะเบียนเพื่อเขาจะเก็บเงินเราไง <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วขั้นตอนอะไรเหมือนเดิมอยู่ดี <laughs> ก็เนี่ย you do not need to print, you will only need your passport when you go through border control ใช้แค่พาสปอร์ตเท่านั้น ส่วนอีเมลที่ได้มาก็คือเนี่ย ETA reference number ก็คือเบอร์นี้แค่เก็บไว้เฉยๆ ถ้าใครกังวลก็เตรียมเปิดอีเมลเอาไว้ตอนที่ผ่านตม.ซึ่งจากประสบการณ์ที่เคยทำคล้ายๆลักษณะนี้เขาไม่ได้ดูอีเมลเราหรอก เขาก็เอาพาสปอร์ตไปจิ้มจิ้มจิ้มอะไรของเขาเฉยๆเหมือนเดิมนั่นแหละ ครับก็ถือว่าจบแล้วสำหรับวิดีโอนี้นะครับ โดยสรุปคนที่ลงทะเบียน ETA ก็คือคนที่ไม่ต้องขอวีซ่า ณ วันที่พูดน่ะยังจำกัดเฉพาะประเทศนอกยุโรปแต่ 2 เมษายนเป็นต้นไป คนที่อยู่ในยุโรปจะต้อง UK ETA ทุกคนที่มีพาสปอร์ตของประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่านะ ส่วนคนไทยที่ต้องขอวีซ่าไม่เกี่ยว ขอวีซ่าไปแล้วไม่ต้องทำแล้วก็ทำผ่านแอปมือถือนะในวันที่พูดนะ แล้วก็มีการจ่ายเงินด้วยก็คือ 10 ปอนด์จะทราบผลภายใน 3 วันทำการ ก็ผลจะส่งมาทางอีเมล แล้วก็ตอนผ่านตม.ก็ไม่ต้องโชว์อะไรเลย ไม่ต้องปริ้นไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ยื่นพาสปอร์ตเหมือนเดิม แล้วตม.เขาก็คีย์เลขพาสปอร์ตเขาก็รู้เองว่าลง ETA มาแล้ว เพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือมีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ